สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันนะครับ เรื่องแนวทางแก้ปัญหาชีวิตโดยเฉพาะเอ่อเรื่องหนี้สิน
ค่ะ ซึ่งเราหยิบมาจากคลิปสนทนาธรรมของพระอาจารย์ต้น ที่มีคนไปถามท่านโดยตรงเลยนะคะ
ใช่ครับ น่าสนใจมากว่าหลักธรรมเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องกรรม เรื่องกุศล จะมาช่วยเปิดทางชีวิตได้ยังไงบ้าง
ค่ะ คือหัวใจหลักที่ท่านพูดถึงเลยก็คือ ความเข้าใจเรื่องกรรมก่อนเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เราทำ
อือฮึแต่แต่ว่าเราสร้างกรรมใหม่ที่ดีได้นะ เพื่อเปลี่ยนปัจจุบันเปลี่ยนอนาคต ไม่ใช่แบบรออย่างเดียว
ค่ะค่ะ ประเด็นเรื่องกรรมนี่ผมว่าสำคัญนะ เพราะหลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันเป็นโชคชะตาหรือต้องไปพึ่งเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ แต่ท่านอาจารย์กลับชี้ว่าผลจริงๆเนี่ยมันมาจากกรรมเราเอง
อ๋อ
การที่บางคนไปมูแล้วสำเร็จเนี่ยอาจจะเพราะจังหวะกรรมดีเก่าเขาส่งผลพอดีนะครับ
ไม่ใช่เพราะการมูโดยตรงเสมอไป
ถูกค่ะ หลักพุทธศาสนาจริง ๆ ก็คือกมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ
ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันดีนะคะ คือมันเหมือนคืนอำนาจให้เราว่าเราควบคุมเหตุได้
อืม คือการกระทำปัจจุบันของเรานี่เอง
ใช่ค่ะ การแก้ปัญหาก็เลยต้องกลับมาที่การสร้างเหตุใหม่ที่ดี หรือที่เรียกว่ากุศลกรรมนี้แหละค่ะ
และท่านก็เชื่อว่ากุศลกรรมเนี่ยมีพลังมากกว่าอกุศลกรรมที่ส่งผลอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีพลังมากกว่า
และในบรรดากุศลกรรมต่างๆเนี่ยครับ มีอะไรที่พระอาจารย์ท่านแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ แบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยสำหรับการเปิดทางชีวิต
ท่านให้ความสำคัญมาก ๆ กับการมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งทางใจก่อนเลยค่ะ
พุทโธธัมโมสังโฆ
ใช่ค่ะ ระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์บ่อยๆ อันนี้เป็นพื้นฐานเลย แล้วก็เป็นข้อแรกใน ห้า ข้อที่ท่านแนะนำด้วยค่ะ
มีห้าข้อเหรอครับ มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ข้อแรกก็คือเนี่ยแหละค่ะ ระลึกถึงพระรัตนตรัย อาจจะท่องพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ซ้ำๆ
อ๋อ ที่แปลว่า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ใช่ค่ะ ท่องไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะตอนเดินก็ได้ค่ะ มันช่วยดึงจิตให้อยู่กับสิ่งดีๆ แล้วก็ฝึกสติไปในตัว
ครับ ข้อสองเลยครับ
ข้อ สอง คือ รักษาศีลห้าให้มั่นคงค่ะ โดยเฉพาะข้อ สอง อทินนาทาน งดเว้นลักทรัพย์
อือฮึอันนี้ท่านเน้นมากเรื่องปัญหาการเงิน
ใช่ค่ะ เพราะท่านมองว่าการรักษาศีลข้อนี้ให้บริสุทธิ์เนี่ย มันคือการสร้างฐานความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งมันจำเป็นมากสำหรับการแก้หนี้หรือความขัดสนในระยะยาวนะคะ
ครับครับเข้าใจเลยครับ ข้อ สาม ครับ
ข้อ สาม สวดวนค่ะ โดยเฉพาะบทรัตนปริตรซึ่งผู้ถามในคลิปเขาก็สวดอยู่แล้ว
อ๋อ ที่เชื่อว่ามีอานุภาพป้องกันภัย
ประมาณนั้นค่ะนำมาซึ่งความสวัสดี ข้อ สี่ คือ ถวายสังฆทานค่ะ
ทำบุญกับพระสงฆ์โดยรวมไม่เจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง
ใช่ค่ะ แม้จะเล็กน้อยแต่ท่านว่าอานิสงส์มาก เพราะใจเรากว้างไม่ยึดติดตัวบุคคล
ครับ ข้อสุดท้ายข้อ ห้า ครับ
ข้อ ห้า คือ อาสาช่วยงานวัดค่ะ ตามกำลังเลย ช่วยปัดกวาดทำความสะอาด ช่วยกิจการต่างๆ
อ๋อ เป็นการสร้างบุญด้วยแรงกาย แรงใจ สละเวลา
ใช่ค่ะ เป็นการสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวม
ฟังดูทั้ง ห้า ข้อนี้มันคือการลงมือสร้างเหตุที่ดีด้วยตัวเองเลยนะครับ ทั้งกายวาจาใจ
ใช่เลยค่ะ เพื่อหวังผลคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้น เป็นการแก้ที่ต้นเหตุจริง
ไม่ใช่รอโชคอย่างเดียว
ๆ ถูกค่ะ เปลี่ยนจากการรอมาเป็นการสร้างเองเลย เพราะเราสร้างเหตุภายนอกดีแล้ว เรื่องใจที่เป็นปัจจัยภายใน ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ
ครับ เรื่องใจนี่ก็น่าสนใจ อย่างบางคนมีความคิดฟุ้งซ่านเยอะ ขี้ลืม หรือมีอารมณ์ลบๆ โกรธง่าย อิจฉาเก่งอะไรแบบนี้ ท่านแนะนำยังไงครับ
ท่านก็เน้นให้กลับมารู้ตัวค่ะ อย่างความคิดเยอะหรือหลงลืมเนี่ย ท่านไม่ได้ให้ไปพยายามหยุดคิดนะคะ
อ้าว แล้วทำยังไงครับ
แต่ให้ดึงจิตกลับมาที่ฐาน คือการระลึกถึงพระรัตนตรัยบ่อยๆ เหมือนเป็นสมอใจนะคะ
อ๋อ พอกลับมารู้ตัวบ่อยๆ สติก็ดีขึ้นเอง
ใช่ค่ะ ส่วนอารมณ์ไม่ดีอย่างโกรธหรืออิจฉา ถ้าตามไม่ทัน รู้ตัวช้า ก็ให้กลับมาที่ฐานก่อน คือระลึกถึงพระรัตนตรัย ดึงสติกลับมา
ครับครับ
หรืออย่างความอิจฉา พอรู้ทันแล้ว ท่านก็แนะนำให้ฝึกอนุโมทนาค่ะ
อนุโมทนา คือยินดีกับสิ่งที่คนอื่นได้เหรอครับ
ใช่ค่ะ พยายามยินดีในสิ่งที่คนอื่นได้รับ อาจจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน ตอนแรกอาจจะฝืนๆหน่อย แต่เป็นการฝึกค่อยๆ ลดความอิจฉาในใจเราค่ะ
อ๋อ เหมือนใช้กุศลธรรมนี่แหละ มาจัดการกับสภาพจิตใจเราโดยตรงเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
นอกจากนี้มีประเด็นอื่นที่ท่านเน้นย้ำอีกไหมครับ
มีค่ะ ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องความไม่ประมาทหรืออัปปมาทะค่ะ
อ๋อ ปัจฉิมโอวาท
ใช่ค่ะ พระอาจารย์ท่านหยิบมาเตือนสติว่าชีวิตเรามันไม่แน่นอน สังขารมันเสื่อมไปเรื่อยๆทุกขณะ
ครับ
ไม่ควรจะผัดวันประกันพรุ่งในการทำความดีสร้างกุศล เพราะเราไม่รู้จะหมดเวลาเมื่อไหร่
อืม จริงครับ
ค่ะ ควรหมั่นตรวจสอบใจตัวเองเสมอๆว่า เออวันนี้ตอนนี้จิตเราเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลอยู่ เพื่อจะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นะคะ
โอ้โห นี่ได้มุมมองชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการเปลี่ยนแปลงชีวิตตามแนวทางนี้ ก็คือการกลับมาพึ่งตัวเองนี่แหละ
ค่ะ
ด้วยการเข้าใจเรื่องกรรมแล้วก็ลงมือสร้างกรรมดี หรือกุศลกรรมอย่างจริงจัง ทั้งการกระทำภายนอกทั้งการฝึกใจภายใน
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ จากที่เรารอโชคชะตา มาเป็นคนสร้างชะตาชีวิตตัวเอง
ครับ
สิ่งที่อาจจะน่ากลับไปคิดต่อนะคะ ก็คือว่าถ้าเราเอาหลักการเรื่องกรรม และการสร้างกุศลด้วยตัวเองเนี่ยมาใช้จริง ๆ จังๆ
ครับ
มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปัญหาต่างๆ หรือความรับผิดชอบต่อชีวิตเราไปได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจให้แต่ละคนลองไปใคร่ครวญดูต่อนะคะ